แบตที่นี่แหละ ต้องเพื่อนไป
ชิบ
ไปเลย
สวัสดีครับ
กอดขาก่อนนะฮะ
ยังไงลูกออกกำลังกาย
โอ้ จังเสียไปใส่ เนี่ยตัวการ คุ้มให้ไปนั่นไปนี่อยู่นี่นี่นี่ปวดหัวนี่
ไปไหน
ไปไหนลูก <coughs> รถคุณปู
แล้วจะไปไหนอ่ะ
ไอ้ย่าเราคน
มาแล้วใครมาเนี่ย ย่าไปไปกับย่าไป
ย่ากินลิ้นจี่ยังลิ้นจี่ต้นเล็ก
ใส่
หวานบอกว่าไม่หวานได้อ่ะ
เอาสร้างว่าเลย
มีไม่ไปปีนต้น
พี่น้องครับ มักลิ้นจีล่ะ
ต้นหน่อยเนี่ย
ต้นใหญ่มันนั่นหมักประมาณนี้แล้ว
อืม
ต้นหน่อยไหม
แต่กินเบิดแล้วเนาะนี่ต้นนี้ต้นน้อย
เนี่ยพ่อเนี่ยมากิน
มันแตก
มักลิ้นจีไว้มันผสมบูรณ์ปีหน้ามันจะสมบูรณ์ มันแตกเอาคือบ่มีในไหม
สวัสดีครับ
มันบอกพี่นายอ่ะ
มีไหน
โอ้โอ้เดี๋ยวไปอยู่ มัน
บ้านคือหวาน
สวัสดีครับสบายดี
แตกเด้ใน
ยามแรงครับสวัสดีครับ
แตก
เอาหวานมาไหม
ไม่ไปลงทุนปีนต้นขึ้นเลย
แม่ไปหาเก็บอยู่เมื่อน่ะไม่เห็น ไปเห็นแต่ส้มตำ
ง่วงแล้วมั้งน่ะ
มันซ่อนใบมันเขียวอยู่ตอนหนาแม่มากมันเขียวอยู่อันเขียวก็มี
คนง่วงแล้ว
หน้าแดงครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
เหนือมาเอาตรงนี้
ครับสวัสดีครับ
เหนือ นะครับเหนือ
พาดพยวิก็รอเลยเป็นน้ำกล่องมากวะเนี่ย
โอ้
<laughs> อย่าพักกันหัวด้อรออยู่ดี
ไล่ คนไล่บ่เป็นเนาะคนไล่ก็นึงไล่
เอาพยวิก็รออยู่ดีว่ะ โอ้ต้องเป็นไอวีแล้วนี่บ่มันพยวีแล้ว
สวัสดีครับ
เอาเบิ้งโอ้ยนาใส่กันก็มากนะ แม่มันเกือบซ้ำมากครับแสดงว่าเป็นน้ำกล้อง เอาอยู่ดี กล้องพอขี่ไล่ขี่ไล่ย้ำพออะไรย้ำไหน
เอายังเนื้อ
โทรศัพท์พอบ่มันเอาเลย
เอายัง
โอ้
น้องมากน้องมากหล่อจังขอบคุณครับ
ของพอ 40,000เด้อโทรศัพท์พอ 30,000 40,000เด้อเด้อ
เออ
มันเป็นน้ำปรับบ่
แก้มคือแดง
บ่
เรียนไหน
กะบ่รู้ว่า
ของมาก็ยังมันใสกองพอน่ะเห็นปะ
มัน
อ้าว
iPhone 10เขาว่ามันกล้องดีมั้งก็บ่รู้คือกัน
ไม่มีกางเกง
แต่
กล้องดีด้วยนี่
เห็นว่าฟ้าว่ากล้องมันดีมั้ง
ครับ
สวัสดีค่ะครูมาร์คพ่อวีเด็กๆไปไสน้ออยู่นี่แหละครับ
มันต้องไป
ครับ
ผมกำลังเรียนอยู่
พระเอกมากเพิ่นเสียนนั่นแหละครับ
เอาไปไหนล่ะ
เพิ่นจะมาล่ำนะครับ
โอ้
เพิ่นจะมานำหมอล่ำแล้วครับลาออกจากครูแล้วครับ
เอออันนะ <laughs> ยังไม่ได้ลา
เอามากิน
ก็จะลาอยู่ ใช่ไหม บ่ได้อ้วนเด้อพอบ่ได้อ้วน
สวัสดีโอ้ยกล่องซอยสิดอก
บ่อย่าไปเว้า บ่
<laughs>
บ่ได้อ้วน ธรรมดา
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่บ้านพักครับ
บ้านพักครับ กันตรงขามพุ่นสบายดีรีสอร์ทจะเป็นร้านอาหาร
กำลัง
อย่าลืมครับวันที่12ครับ12มิถุนายนจะถึง ครับเปิดร้านอาหารในคนกินไม่มีเหล้าเนาะเขาจะมาตั้งไหนขายเหล้าขายเบียร์
อืม ครับร้านอาหารนะครับ
ครับ จะ มีพวกยำพวกตำพวก กะเพราถาดแล้วก็พวกอาหารต่างๆ
อืม ครับ
ครับมีบักหลายเลยพวกตำโอ้ยหลายอย่างคู่เอกแบบบอกเมนูมาหลายแบบคักๆเลย
อืม
ครับกินแล้วก็แซ่บครับแซ่บแน่นอน
จับ
ต้องกลับบ้าน
จับนี่
ได้รับเสือแล้วอ๋อครับผม
ยำตำนัวครัวภูไทย
ไม่จับ
ใช่ก่อน
เพราะว่าเพิ่นเขาเจ้าได้รับเสือแล้วเสือที่
โอ้ ของพี่ป๊อป
อ่าอ่า
จับจับจับโอ้จับบ่เป็นกับผ้าชีบ่ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามา
จับ
สวัสดีครับพ่อวีคุณมาร์คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อวีรอตลอดกาลโอ้ยอย่าย่องครับอย่าย่อง
เป็นไง
เอาไปช่วยเพื่อนดูเดี๋ยว
หน้าใสปิงเลยครับเพราะว่า
คันเขาเจ้าเว้าเขาเจ้าเว้าซื่อเขาเจ้า
เห็นกล้องมากมั้ง
บ่ยอมยางยอม
คันสิว่าโอ้ยพ่อวีขี้ร้ายเขาก็บ่คือเออครับเออก็บ่คือเขาก็เลยว่าพ่อวีรอซื่อดอก
ขี้ไล่แท้เขาจะ ก็ว่าคือ เขาเจ้าก็เลยว่าให้กำลังใจเนาะ
อืม เออ
กำลังใจคนแก่เนาะโอ้ยก็ดีใจตัวเนาะหาหมอ มาได้ผู้ใด
ได้เพชรอ่ะ
พี่ สวัสดีครับ
เจ้าภาพบ่
รอบ่เฒ่าจักเทื่อ
เฮ้ยจะอยู่บ้าน
29 ตุลา
29ยังโดโด
โทษ
ยังบ่จัก <laughs> แต่บ่
กูบ่รู้เรื่องเลย
เพื่อน
อยากหาจังโอ้เดี๋ยวนี้ช่วงโควิดครับเอาพี่นิว โอ้ยทำอะไรอ่ะโอ้นั่งสเก็ตบอร์ด
นู่นรถหอบ
ดูสิ
นี่คือพาเด็กๆมาเที่ยวตอนเย็นครับ เที่ยวกันตอนเย็น
กินอะไรไป อะไรกินน้ำอ่ะ
อยากได้ปลาร้าพ่อวี
ครับสั่งได้ครับสั่งได้เลยยูซี่เพจบ่มาก
ครับ
ครับส่งเข้ามาเลยครับอยากได้ยักแพ็ค
อ่า ครับ
รวมส่งมันจะเป็นอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
ขอน้ำหน่อยไปเอาน้ำกับพี่เอิร์ธไป
380
อืม
แพ็
เย็น
ครับผม
คหนึ่งเนาะต่อแพ็ค
เย็น
ครับ
ไปเอาน้ำกับพี่เอิร์ธเร็ว
ห้ามปิดรถปัญหา
<chuckles>
จับรถมันบ่จับสิพาไปนะ
380ครับรวมส่ง
ครับเพราะ
หรือมาเอาที่บ้านครับถูก
ครับแมนครับค่าส่งมันแพงมันเออครับค่าส่งมัน80
แม่น
บาทมันขึ้นแล้ว
แต่พวกเคยกินก็บ่ย่านค่าส่งเด้
อืม
เพราะว่าเขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้า
แม่นค่าส่ง
ก็มีแต่สั่ง นี่เมื่อกี้นี่คิด
บ่แม่นอันค่าส่งมันก็แพงเพราะว่าเขาคิดเต็มเนาะ
บ่ผู้เคยเขาเจ้าเคยสั่งแล้ว
เขาเจ้าชั่งน้ำหนักเอา
เขาเจ้าเอาไปขายจะได้กับบ่รู้เด้เขาเจ้าเอาไปขายเด้
แต่ก่อนมัน อันเขาขึ้นราคาพร้อม
สิแม่นเพิ่นก็อาจจะได้กำไรอยู่ดอก
จีน ที่มันขึ้นราคาพร้อม
เอาขึ้นติ
แม่นขึ้น10 บาท
ว้ายสร้างว่าแต่มาก
แต่ก่อน70เดี๋ยวนี้ขึ้น80
แสดงว่าพวกอันนี้ยังถือกว่ามั้งเขาเจ้าก็เลยปรับ
อืม สวัสดีครับลูกมากี่คนแล้วสามแล้วครับ <chuckles>
3 คนครับ
สวัสดีครับ
แต่บอกดื้อๆ
<chuckles>
เนี่ยบอกโต๊ะการ
ทำอะไรครับ
โอ้ยอย่าโชว์
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ยโชว์จูไม่ได้
เนี่ยเพื่อนเก่งก็อย่างนี้ อย่าลืมเด้อครับ ไกลไปไกลมาอย่าลืมครัว
ครับ
นะครับ ครัวภูไทยนะครับ
พี่นิว
ยำตำนัวครัวภูไทย
มาเล่นที่มันไม่มีหลุมสิ
อ๋อครับ
ครับ เริ่มวันที่ 12 มิถุนา
ฮะ โอ้จะ 12สิฮอดเนาะ
12สิฮอดนี่แล้ว จะมีของฝากก็จะมีน้ำปลาร้าตราวีรพงษ์น้ำดื่มตราวีรพงษ์แล้วก็หมูฝอยตราวีรพงษ์
อืม ครับ
นะครับ เป็นของฝากพี่น้อง3ชิ้น นะครับซื้อติดรถติดเรือ
อา ครับ
เนาะก่อนกลับบ้านน้ำดื่มแบบ น้ำแซ่บๆครับเฮ็ดมาแบบน้ำ กรองอย่างดีครับแซ่บ น้ำตราวีรพงษ์
สบายดีครับสวัสดีครับพ่อวีน่ารัก พ่อวีเว้าผู้ไทยให้ฟัง
บ่
แหน่มักฟังเพิ่นว่า
ยูซิเลอร์ครับ
อือฮึ
<laughs> เจ้ายูซิเลอร์
อืม
คือเยอะว่าผู้ไทย
<chuckles> พระเอกน้อยในอนาคต <chuckles>
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลย มื้อนี้นะครับพระเอกมาเพิ่นมาเล่นสวนครับ เพิ่นมาเช็คของต่างๆนานา ครับ เช็คเอาของต่างๆนานา กำลังเลิกเข้ามาทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มาไม่ได้เพราะว่าพ่อวีแก่แล้ว
สวัสดีครับทางพัทยาสาย3รอพ่อวีอยู่เด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้อ้วนครับกินทุเรียนหลายเด้อ อ้วนอ้วนหลาย อ้วนแห้ง ทุเรียนออกก็เป็นจังซี่ล่ะ ทุเรียนคุณพีชแซ่บๆอ่ะ
อืม
พีชเนาะแม่นไอพีชปะ แม่นบ่มาไอพีชบ่
สิแม่น <chuckles>
เออพีชนั่นล่ะ ครับ ทุเรียนเราสุดยอดเปลือกบาง เนื้อเยอะมากครับคุ้มค่ากับการซื้อ
อืม
ครับ พี่น้องพี่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำอย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมให้กำลังใจศิลปินผู้ไทย
หัวตะพานครับเพิ่นว่า
ครับเจ้าภาพครับ เจ้าภาพที่งานค้างไว้เลื่อนไปเป็นปีหน้านะครับ
อืม
ทุกๆงานที่บ่ได้แสดงครับเลื่อนไปเป็นปีหน้าเบิดเลย
เลื่อนมันบ่ได้ยกเลิกเนาะ
ของเขาบ่มียกเลิก
อ๋อ
ไม่มีเลยคำว่ายกเลิกบ่มีจากงานอ่ะ
อ๋อมีแต่เลื่อนเนาะ
มีแต่เลื่อนเพิ่นเลื่อนครับ
มีแต่เลื่อนครับ
เลื่อนไปเป็นปีหน้าเบิดครับ แต่บางคนก็ว่าท่านได้มาเลือกมือ
อืม
ก็บอกว่าสิเลื่อนแต่บ่ท่านเลือกบ่ท่านได้มาเลือกมือลงสัญญาใหม่จังซี่นะบางคนก็เอาสัญญาเก่าเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนกันไปเลยจังซี่นะ เอาเจ้าเปลี่ยนอยู่พุ่นเด้อขอยสิเปลี่ยนนี่ประมาณเสียเป็นอยู่เป็นเดือนเก่าแม้เดือนกุมภา
อืม อ๋อ
เดือนกุมภาปีเมื่อกี้บ่ได้ล่ำเนาะมกราก็บ่ได้ล่ำ
ลูกชายบ่เสี่ยวผู้ใด
ครับ
<chuckles>
ใส่
I happy
เออแม่นแม่นแม่น
อืม
เสี่ยวทั้งประเทศนอกมันบ่
อืม
ทางลาว
พ่อวีมีลูกจักคน มีสองครับ
มีสอง
คิดฮอดพ่อวีจ้าคิดฮอด
ลูกสาวอยู่กาฬสินธุ์
โอ้ยอยากฟังพ่อวีลำเด้ <chuckles>
ก็อดเอาครับจังหน่อยนี่ล่ะสิไล่สดมาได้มาเอา ไล่เถอะ
ก็
ไล่มาได้ก็ได้เด้อ
มื้อใดมื้อใดนะเออก็มื้อใดก็ได้คัน
เนาะ อีน้องนกก็อยู่อีน้องป๊อปปี้ก็อยู่
ไหนแคร์ทำไม
ว่าง
นะครับนางเอกสาวสองสาวอยู่
อืม
ก็บ่อยากเอื้อนพอได้มาเหมือนกันนั่นเนาะ
ครับโควิดครับเอิ้นไผมา
ไปมาลำบาก
บ่ได้ทั้งไกลพร้อมเนาะ
<coughs> ทั้งไก่เพิ่นก็ลำบากกับการไปการมาพร้อม
ลำบาก แม่นครับ
เรามากกับบ่ได้อิหยังสินะ
แม่นครับ
อยากให้มาออกซ้อมหาพี่หาน้อง ออกไล่สดอยู่แต่ว่ามากกับหนึ่งการเดินทาง
มีโอกาสจั่งเลยเออ
เนาะมีโอกาสแบบว่า
แวะมาจั่งซี้จั่งอืม
เอิ้นกันมา แวะมา จังสิไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าคันเอิ้นมาหนึ่งก็ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าแล้วจังตัวเฮาสิก็ต้อง save การใช้จ่ายเพราะว่า
ครับ
โควิดมันก็บ่ได้แสดงเนาะครับก็ต้อง save การใช้จ่ายแต่ละมื้อแต่ละเว้น
อืม
ครับกินหยังแต่ค่าหาแนวเข้าปากนี่ก็ยากแล้ว
บุญบั้ง
เบิดบ่แม่นน้อยๆเนาะ แนวเข้าปากอะไร
บุญบั้งไฟกูกะสิงล่ะพ่อปีหน้าเลยติอ๋อปีเลื่อนครับ
เลื่อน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  เลื่อนเป็นมื้อเก่าละมั้งตามหลักแล้วครับ เลื่อนทุกงานแหละครับ เลื่อนทุกงานที่บ่ได้แสดง ครับ
ปีหน้าสิได้มาทางห้วยเม็กบ่จ้า
มาครับมางานห้วยมิกเลยเด้
อ๋อ
มือสุดท้ายบ่แม่นบ่ ครับพอดีสัญญาเรียบร้อยแล้ว
อืม
งานห้วยมิกเลยงานหยังก็พระธาตุห้วยมิกนะครับมี
อ๋อ เออพระธาตุอะ คล้ายๆพระธาตุพนมมือเพิ่นเอามาจำลองไว้เออเพราะ
แมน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 พระธาตุจำลอง
ช่วงไปฝึกสอนเพิ่นกำลังเฮ็ดตอนเฮ็ดแล้วแล้วช่วง
พระธาตุจำลอง แบบพี่เอกมากสิเวิร์ด
เออสิเบิดแล้ว ฤ
เรื่องรับเรื่องใหม่ครับ ปีนี้นะครับ
ครับ
กำลังเพิ่นกำลังประพันธ์อยู่
ฤดู
รับรองว่ามวลแน่นอนเรื่องใหม่ของเฮา
อืม ฤดูกาลหน้านุกเกอร์ยังอยู่บ่
อยู่ครับ
อยู่คือเก่าครับ แต่เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นเลยบ่ได้มาไลฟ์สดนำหมู่
เพลงนกเกิด บ่ได้มาอะไรสดมัน
แม่นครับเพิ่นอยู่ไกล
แม่บ่สบายพร้อม
อ๋อ
ต้องดูแลแม่เพราะว่าพ่อไปเฮ็ดงาน
อ๋อ
พ่อไปเฮ็ดงานก่อสร้างเพิ่นว่า
แวะไปซื้อปลาแดกบ่เจอไผเลย
ห่วย คือบ่โทรหาพ่อวีบ่สินี่
ครับ
โอ้บ่เจอมากพ่อบ่
บ่รู้ดอกหน้าบ้านมีเบอร์อยู่
บ่มี
บ่มีอยู่
<coughs> ต้องติดหน้าบ้านไว้เนาะติดเบอร์เนาะ
อืมแม่น
หาคนมาซื้อของ
อา
บัดนี้บ่ยากครับร้านเปิดตลอดครับ
ครับร้านเปิดอยู่
ตรงข้ามสบายดีรีสอร์ทเลยสำนักงานไปนิดนึง
ครับ เลยสำนักงานไปจักหน่อยครับ
เลยสำนักงานไปจักหน่อยนี่ก็สิเป็น
ครับ
บ้านเพชรพลทอง แล้วก็
ตรงข้ามเนาะ
สบายดีรีสอร์ทก็จะเป็นของเพชรพลทอง
อืมๆ
นะครับมองหน้านะครับสบายดีรีสอร์ทเห็นป้ายเลย แล้วก็ขนใจเพชรพลทองก็อยู่หันอยู่ตรงข้ามกันเลยครับ
อืม
ร้านยำครับ
ครับ
ร้านยำตำนัวนี่อยู่ตรงข้ามเพชรพลทอง ตรงข้ามสบายดีรีสอร์ทมองหันจะมีจำหน่ายครับ มีปลาร้านะครับปลาร้าตราวิรพงษ์น้ำดื่มตราวีรพงษ์นะครับแล้วก็หมูฝอยตราวีรพงษ์อยู่หมองนั่นฝากไว้กับรักแฟนเพลงผ่านไปผ่านมาแวะปั๊บเดี๋ยวเลยทำไมเนาะ
ครับ
ป้ายบังเกิงเลยครับ <coughs> ป้ายบักย้อยนะครับ ยำตำนัวครัวภูไทย แล้วก็ไต้ลงมาก็สิเป็นปลาร้าแล้วครับไต้ลงมาก็สิเป็นน้ำดื่มครับเป็นป้ายบอกเลยขี่รถผ่านมานี่ต้องเห็นป้ายวีรพงษ์เลยครับ
ครับ อืม
ตอนนี้
ครับ
ครับเพราะว่าเฮ็ดป้ายเรียบร้อยแล้ว นะครับให้พี่น้องได้เห็นง่ายๆ มันจังบ่ได้หายากเนาะ
ครับ
ครับร้านนี้ก็จะเปิดตลอดทุกมื้อบ่มีมื้อปิดนะครับร้านเนี่ย
ครับ
เปิดทุกวันนะครับ พี่น้องสิมาหาวีรพงษ์นะครับ มาเอาอีหยังเอาปลาลงปลาล่ามาถามข่าวถามข้าวแวบเขาได้ครับ ถามว่าเพิ่นอยู่บ่
นิวอย่าโยนก้อนหิน
บางทีผมก็ไปธุระ
ครับ
ครับขันมากบ่อยู่กับมันพออยู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วขันบ่อยู่ทั้งสองคนก็แสดงว่าไปธุระทั้งสองคน <laughs> ครับมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนี่ละบ้านพักศิลปินผู้ไทยบ่มีโดมบ่โอ้บ่มีอันนั้นนะครับบ่มีสองสั้นสามสั้นเฮ็ดเฮือนตามนี่ละตามหิมหัวไปจังซี่ล่ะ <coughs> อยู่ง่ายๆ <coughs> แต่ว่าเดินก็พอได้ขี่รถเล่นอยู่ เพราะว่าเดินกว้าง ครับลาดพื้นปูนเบิดเลย ครับมาเล่นมายามก็ได้เด้อโควิดซ่า นะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวได้มีหมองให้นางพักพิง
ครับ
มีหมองให้กินข้าวกินน้ำแล้วครับ ตอนนี้ยุคนี้ ถ้ามาไม่ถึงคำม่วงนะครับ คืออย่างมาบ่ถึงลานย่ำตำนัว
โอ้
คันถึงยำตำนัวก็แสดงว่ามาถึงอำเภอคำม่วงแน่นอน
ครับ
ครับอาโตนี่
เฮ้ย
นะครับ กเกษตรเมนูแบบหลายๆอย่างให้พี่น้องได้กินได้ชิมกัน
อืม
นะครับ อาจจะมีหอดปูไต่ก็ได้ที่น้อยมักเนาะ มีปูไต่เลยล่ะครับ
ครับ อืม
เสร็จปูไต่ให้พี่น้องได้กินแซ่บๆครับหอดหนามัน มีทุกอย่างครับมีทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับ มาอำเภอขม่วง พี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำเขามาหลายตัวพบพอกับเพลงมากปีหน้านะครับ <laughs> คือลองเพลงนำอยู่หรอกแต่ว่าบ่ได้ลำ <coughs> คือเสียลำใส่สุดเพชรอยู่จะใส่บอกก็ว่าใส่อยู่เลยเนาะ
โอ้ย
ที่หลังมาเป็นยังไง
มัน
<coughs> คือลำน้ำอยู่ครับ เป็นบางห่วงบางตอน
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายปลาแดกพ่อจ้าเอามา
นะครับ นี่แล้ว
ขายหนองคายทางหนองคาย
เพราะว่าหมู่หนองคายเขาก็ไปล่ำมีได้ลงคนขายดีขึ้นอย่างเนี่ยตอนเมื่อเขาไปล่ำอ่ะ
ไปลำคนซื้อหน้าเวทีบ่
แม่นซื้อหน้าไปที่บอกหลายเลยเฮ็ดอะไรติดต่อเบอร์โทรเด้อเบอร์โทรพวีเด้อ
ครับ0872299396
0872299396คันเอาหลายปุ๊บเนี่ยครับเป็น100แพ็คปุ๊บผมขี่รถปึ้งไปส่งเลยหอดหนองคายปัดเลยครับ
ครับ
มีอย่างเขาคุยกันนะครับ เรื่องค่าใส่ใจนะครับคันเอาหลายกับราคามันก็ลดลงคันเอาหน่อยราคามันก็จะสูงจังหน่อย เพราะว่าเขาก็เอาพอเพราะว่าเพื่อค่าน้ำมันของเขา
ครับ
นะครับ กับการไปส่งนะครับ พี่น้องอย่าลืมเด้ออยากเป็นตัวแทนนะครับปลาล่าตราวิรพงศ์ซื้อไซซื้อใส่กระเจ้างงอยู่เมืองกาฬสินธุ์ยังงงเลยแต่ว่าพ่อว่าจะไปไว้บ้านออกฟ้าอยู่
อืม แล้วบ่ โอ้ยก็บ่ได้อันนั้นเนาะบ่ได้ไป
<coughs>
อั่นโปรโมตทางอั่นตลาดจักเทื่อเนาะมันโควิดพร้อม
แม่น แม่นแม่น มีแต่เอาไปขายน้ำหมอลำเนาะเขาจะว่ามันแสบเมืองกาฬสินธุ์นี่อ้อมแถวซานเมืองเพราะว่างานคุเตยเขาแจกให้
แม่นครับ อืม
เขาแจกแบบเอาไปให้คนกินเลย
เจ็บ
พละกวดพละกวดแล้วเขาเอิ้นว่าหยังก็เฮ้อของชำร่วย
เออของชำร่วย
งานศพครูเตยคนได้กินหลาย ขายดีครับแถวอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เนี่ย
อืม
กับหมองใดเขาได้ไปล่ำหมองใดเขาได้ขายหมองไปล่ำถือว่าเขาทั่วสร้างตาม
กับของมากก็สั่งเรื่อยๆอยู่ เพ
ของพ่อกะส่งเรื่อยๆส่งทุกมือ
จของมาก สั่งเรื่อยๆครับ
ครับ แต่บ่ถือว่าอาจได้มือละ100แพ็คหน้ามันก็อยู่ได้เนาะ
อืม อืมครับ
ได้มือละ40 50แพ็คก็อยู่ได้แล้ว ครับก็ได้ส่งตามนี้ถ้าเฮาได้ออกลำนี่คือ เพราะว่ามันสิดีมากๆเลยแต่เวียนลำแบบว่าบ่ไกลเขาเจ้า40
ครับ
50โลเขาเจ้าไปรัดเอามาขายนะมันก็สิดีหลายมาเจอโควิดซ้ำก็เลยลำบากกับการเดินปลานะครับ เอาไว้ออกฤดูกาลหน้าเนาะตุลา
ครับ
ไปล่ำใสมีอยู่หันนะครับ อยากได้จักแพ็คเป็นราคาที่ราคาส่งเลยนะครับ ราคาส่งเลยที่เขาไปล่ำนะครับ
ครับ
เป็นราคาที่บ่มี
อยู่หน้าเวทีเขาขายเท่าไหร่ฮะ อ๋อ 300 โอเค
300ครับ 300แพ็คละ 300นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายก็มาคุยกันนะครับเรทเพื่อว่าเขาใส่เพิ่นขายประมาณจังสัน
ครับ
หรือเพิ่นจะขายเท่าไรก็แล้วแต่นะครับส่วนมากแล้วก็จะเรทลงมาราคาต่ำ
ครับ
50จะเป็นอีกราคาหนึ่ง100จะเป็นอีกราคาหนึ่ง70 80เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอบคุณมีรักแฟนเพจแฟนหมอลำแบทพระเอกมากสิเบิดแล้ว
อ่ะ แบ ตสิเบิดแล้ว <laughs> เอาไว้จั่งพ้อกันใหม่ครับ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ สวน ไม่มีใครเนาะมี บ้างมีนิดหน่อยครับ บ๊ายบายครับ
มีเหาคน